ตับครับท่านผู้ชม มื้อนี้ได้ตับมาหนึ่งอันแล้วครับ ทั้งตับทั้งบีเลย มื้อนี้มีเมนูเด็ดมาฝากต้อนแน่นอนครับผม เนี่ย ตับหย่อนก็ยังอยู่เด้ งามๆ เลยครับ อ้าว จัดกันเลยครับ เมนูคิดอยากครับผม ปาดทางพี้ก่อนเลย ทางพี้มันเกียกบีมากครับ ทรงสีอยากขม นี่ตับหย่อนเอาไว้ฝากลูกค้า ฝากท่านผู้ชมเนาะ ผู้สิมาเนาะครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อ ตับหย่อนครับ นี่ หนึ่งตับหนึ่งอัน อันใหญ่ๆ มีเท่านี้แหละครับ ตับหย่อน ตับหย่อน มื้อนี้บ่าวบอยสิพาเฮ็ดเมนูปิ้งตับครับผม ซั่นแหล้ว มื้อนี้บ่อยากกินดิบเด้ สดๆ จุมาหลายคลิปแล้วล่ะครับ คลิปนี้ปิ้งบ่ายข้าวได้จักหน่อยแหน่ ได้การ อีกตอนบ่ อีกตอน อีกตอน เพื่อทีมงานนำแหน่ติ ทีมงานก็อยากอยู่เด้ติ โดนๆ จะได้กินได้ปิ้งตับงัวนี่ติ ว่าไปซื้อลาบ ซื้อเนื้อมาลาบนี่มันได้น้อยเดียวครับ บ่พอสิได้ปิ้ง
ได้ส่ำนี้ล่ะ
จุสองคำก็เบิดแล้ว นี่ล่ะ เนื้อซื้อเป็นพันก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับ ได้ประมาณนี้ล่ะ มันมีช่วงนี้โอกาสดีได้มาเปิดร้านนะครับเนาะ ก็เลยได้ซื้อเนื้อหลาย ก็เลยได้ตับมาหลาย ก็เลยมีโอกาสมาเฮ็ดเมนูนั้นเมนูนี้ครับ แหวกๆ เพราะว่าคันกินแต่มันล้วนๆ เลยมันก็บ่ได้แซ่บปานใดดอกครับ มันก็ต้องผสมกันไปครับ อย่างละเล็กละน้อย ผสมเนื้อ ผสมนั่นผสมนี่ไป ว่างามๆ พี่น้องเบิ่ง ใสดีๆ ครับ สดๆ เลย หมักจักหน่อยแหน่ หย่อนไว้จักหน่อยครับ หมักเกลือครับ ง่ายๆ เลย ปิ้งตับโรยเกลือบ่ายข้าว แต่ว่าสมัยน้อยสิเป็นตับอันนั้นเนาะ ตับไอ้ไก่บ้าน แม่ตะกี้ฆ่าไก่เพิ่นให้กินแต่ตับนั่นล่ะครับ เด็กน้อยกินแต่ตับ ตับกับหัว <laughs> ไตนี่ห้ามกินเด้ มันดืดมึน เพิ่นว่ามันหยาบมันมึน เออ ไตไก่ ไตแท้มันแซ่บ ลูบให้มันละลายละลาย ให้มันซึมจักหน่อย อย่าให้มันติดไปเบิดเด้ มันเค็มเด้นี่ นี่ครับ พอมันเกลือละลายแล้วก็ลูบออก ลูบออกครับ ซุมเป็นเกล็ด บ่ซั้นมันสิเค็ม นะ ได้การ มาครับ ปิ้งตับ สมัยตะกี้ผู้เฒ่าว่าดีๆ ที่ปิ้งตับ แต่บ่ได้ว่าปิ้งตับโดยตรงนะครับ พากจี่ตับมึงเอ้ย เจ้าว่า <laughs> โอ้ ปั้นข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ ถ่าเลย ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซี้ ว่าแม่นเพิ่นเอิ้นไปกินข้าว บ่แม่นเพิ่นด่า พากจี่ตับติ คักโพดแล้วนี่ โอ้ เสียงฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่มมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ฝนตกดีครับช่วงนี้ โอ้ย น้ำก็เต็มไฮ่นาเบิด เต็มไฮ่นามาล่อไม่แล ไฮ่นาเด้ครับ บ่แม่นสาเด้ครับนี่ ไฮ่นาเด้ครับนี่
ต้นข้าว
นี่ต้นข้าวเด้นะ พอล่อไปแล้วเขียวๆ นะครับนี่ สงสัยสิบ่รอดดอก ช่วงนี้ฝนนำ ตับย่าง โอ้ ล้นหีบครับ ล้นเหล็กย่างเลย บุบบับบุบบับบุบบับ ทางหลังนั่นก็แม่นต้มอันนั้นนะครับ นี่ครับ ฟดรัวๆๆๆ อยู่นี่ก็เป็นต้มซี้นสามชั้น ต้มลิ้น ต้มปากหนามครับ เอาไว้ใส่ในเมนูพวกงัวตุ๋นทั้งหลายครับ ต้มแซ่บงัวตุ๋น ต้มขมงัวตุ๋น แล้วก็อิหยังก็ล่ะ หย้วยงัวครับผม นี่นะครับ ใส่ซี้นแบบตอนใหญ่ๆ จั่งซี้ครับ น้ำซุปนัวๆ จั่งซี้เลย เอานี่ครับ
พามาเพื่อสิ่งนี้
เห็นบ่ นอกไปจากสามส่วนที่ไล่มานี่ก็ยังมีไส้ขอด มีตัวเดียวอันเดียว มีเอ็นแก้วนะครับเนาะ แต่ว่าพวกนั้นนี่เสร็จสรรพไปแล้วครับ ต้มไปก่อนแล้ว เรียบร้อยแล้ว จบไปแล้วนะครับเนาะ นี่แหละ โอ้ย บุบบับบุบบับบุบบับเลยครับ มาครับ พลิกคิงมันบัดทีนี้ เสียงดังอ้อแออ้อแอแล้ว เบิ่งดูเป็นจั่งใด โอ้ สวยเด้อ สวยเด้อครับท่านผู้ชม มุมนี้ก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับ ตะเว็นค่ำแลง หอมตัวละ เข้าท่าเด้ นี่ ปึ๊บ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  โอ้ คือ เมนูนี้อยู่ร้านเฮ็ดขายพร้อมเด้ครับนี่ อย่าว่าบาป <laughs> มีอีหลีครับ เฮ็ดขาย เฮ็ดขาย เอาแม่งปิ้งตับครับ ปิ้งตับ เห็นบ่ มีอีหลีเด้นี่ บ่ได้ตั๋ว นั่น ขายอีหลีแหละ ปิ้งตับ เพียบเลยเมนู ทั้งงัว ทั้งหมู ทั้งเป็ด ทั้งไก่ ทั้งห่าน ทั้งหนูนา พู้นน่ะ เป็นยง เป็นยำ เป็นปลา เครื่องดงเครื่องดื่ม โอ้ เครื่องดื่มอย่าไปถ่ายหลาย เขาสิว่าของโฆษณา บอกไปแต่ว่ามีซุยี่ห้อ โอ้ย ขนาดบ่โฆษณาเด้ติ เอา ถ่าจะข้าวกัน ซีซอ ซีซอ น่าสิได้การแล้วครับท่านผู้ชม เบิ่งกันนะ พลิกปึ๊บ โอ้ แฮมดีครับ ได้การ ได้การ อื้อหื ได้แล้วครับนี่ ประมาณนี้แหละครับ เอาแห้งกว่านี้หลายมันสิบ่ยังหม่องกิน นี่ครับ พอนุ่มๆ จักหน่อย ฟึบ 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 นี่ครับ เรียบร้อย สวยงาม จัดกันเลย คนแล้วเนาะ ปิ้งตับ กินกับตำบักถั่ว โอ้ย มันก็คักนั่นแล้วนี่ ทีเด็ดบ้านๆ เลยครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ย ปิ้งตับมาพร้อมกันกับตำบักถั่ว เอ้า อันดับแรกแหกมัน ขออนุญาตใส่แนวแก้คาวซะก่อนดอก
แซ่บคักครับ
อยู่ดีมีแฮง มาลุยกันเลย โอ้ ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆ ครับ คักปานหยังแล้ว เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ใกล้ๆ ปิ้งตับงัวครับ โดนๆ สิได้กินเทื่อ คันบ่มาเปิดร้านบ่ได้กินเด้นี่ ชึบ สุกดีอยู่ตัวนี้ สุกมาข้างในเลยครับ หั่นบางๆ เนาะ หอมไม่คาวครับ กินง่ายบัดนี้ ผู้บ่กินดิบก็กินได้บัดนี้ คลิปนี้ ครับ ใส่เกลือออกแรง ส่วนอย่างมันสิเค็มอยู่ ใส่อยู่บ่เค็ม พอดีแซ่บเลย ใส่กับตำบักถั่วครับ สุดเท่านั้น ขอบคุณครับ น้ำปลาแดกอะไรจ้ำจักหน่อยครับ มันก็ได้ ทุ่มหนึ่งแล้ว 4 ทุ่มแล้ว เลิกงานทำไม เฮ็ดโอสิ ดูมันพอเว้ย สุกดีครับ ในการเลย ตอนนี้แหละตอนมันเหลืองๆขม <laughs> อยู่ไก่บีครับตอนนี้ ไปกินแก้วขมดูกินดูแล้ว จำจุจำยังครับ ใส่ต่ำกลัวกันเลย ก็มันแซ่บดีนะครับท่านผู้ชม อีกฟิลนึงนะครับนะ เราเด็ดตับมั่งอยู่โอ้ยปลาจุปลาจุเลย ปิ้งกินคือ กินง่ายนะครับนะ ธรรมดาคนบ่มักตับดิบก็คือ มันสิเป็น texture แบบเดือดเดือดนะ มันสิหยืดๆให้เย็นดี ผู้มักก็คือ แย่ไปเลย พอมาย่างสิมันสิแบบ นุ่ม หอมเนื้อข้างในมันสิพุยๆ ผมชื่อว่าตับขนาดว่าปิ้งนี่สิเนี่ย เป็นสู้ตับตับหมูตับไก่ กินไม่แน่มันแข็ง <laughs> ต้องมีน้ำรองคอ แก้แค้น คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ทั้งเด็ดทั้งแซ่บ ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงแห่งใจให้บ่าวบอยซอยถี่ ให้เพจอ้ายบอยเลอร์นะครับ แล้วเรามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ